สวัสดีเช้าที่แสนสดใสของพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม สภาพอากาศยามเช้าวันนี้รู้สึกว่าอากาศจะเย็นเป็นพิเศษเลยครับ รวมถึงบางวันที่อากาศเปลี่ยน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เข้าหน้าหนาวแบบนี้พี่ๆทุกคนอาจจะสงสัยว่าเก้งน้อยดูแลผิวหน้ายังไง เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ สภาพผิวหน้าของเราก็สำคัญไม่แตกต่างกับสภาพผิวกายเราเลยครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ หนาวๆแบบนี้นะครับผม เก้งน้อยจะพาพี่ๆทุกคนมาทำข้าวจี่กันครับ เพราะเก้งน้อยอยากกินแบบจี่ เพราะว่าคุณแม่ทำแต่แบบทอดให้แล้ว อยากลองแบบจี่บ้าง หลายๆคนอาจจะกินบ่อยแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ว่าเก้งน้อยคิดอยากเอง มาลุยกันเลยครับผม วันนี้เก้งน้อยใช้เป็นไข่ไก่สองฟองนะครับผม ตอกเสร็จเราก็มาปรุงด้วยน้ำปลา ผงชูรสนะครับผม จริงๆก็อยากใส่หลายกว่านี้อยู่ แต่ย้านแม่เว้านะครับ แล้วก็มาคนนะครับผม อันนี้เป็นสูตรปรุงของเก้งน้อยเองนะครับผม แต่ว่าลืมไปครับ ก็เลยเติมน้ำตาลใส่อีกจักหน่อย พอดีเป็นคนติดหวาน ชีวิตขาดหวานไม่ได้นะครับผมพี่ๆ พอเราตีไข่ให้แตกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พักไว้ก่อนนะครับผม ระหว่างรอเตาถ่านของเรา เราก็จะมาปั้นข้าวก่อนเด้อ ให้เป็นแผ่นหนาๆจักหน่อย ในแบบของเก้งน้อยในการปั้นนี่ เก้งน้อยจะปั้นบ่หนานะครับผม เก้งน้อยจะเอาปั้นแบบพอดี เพราะว่าเราจะต้องทาไข่ลงไปด้วยนะครับผม เก้งน้อยอยากให้ไข่นะซึมลงไปในข้าวนำนะครับผม บางทีเฮาปั้นหนาเกินไปนะ ไข่บ่ซึมลงไปนะครับ พอเราปั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาเกลือนะครับผมมาโรยทาบางๆให้ทั่วนะครับผม ในแผ่นข้าวของเราที่เราจะเอาไปจี่นะครับ มันก็จะได้เพิ่มรสชาตินัวเข้มข้นลึกเข้าไปอีกครับ ระหว่างรอไฟนะครับ ไฟก็ยังฮ้อนยังแฮงอยู่ เก้งน้อยก็เลยเอาตำบักถั่วที่แม่ตำไว้นะครับผมมากินก่อน เพราะว่าหิว บ่ได้ บ่ได้นะครับผม ต้องกินฮองท้องก่อนนะ เพราะว่าเริ่มสายแล้ว ตั้งเตาตั้งแต่ตอนเช้าๆ <laughs> สุดท้ายนะครับผม เตาเฮาก็ได้ที่แล้วนะครับ แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับ จังหวะนี้เอาตะแกรงลงไปเลย ข้าวนะครับผมที่เฮาปั้นโรยเกลือเรียบร้อยแล้ว จี่จนกว่าข้าวเพิ่นสิแห้งไหม้จักหน้อยพุ้นแหละครับ แล้วค่อยทาไข่ครับ แวะเข้ามาในเรื่องของการดูแลผิวพรรณใบหน้าของเราก่อนนะครับ เก้งน้อยใช้สบู่กุหลาบเมือกหอยทากนะครับ ไม่ว่าสภาพอากาศจะหนาวลมเพียงใดนะครับผม ผิวหน้าของเราก็จะยังไม่แห้งนะครับ และที่สำคัญผิวหน้าของเราก็ยังเด้งนุ่มชุ่มชื่นนะครับผม ช่วยลดสิวลดรอยดำรอยแดง กระชับรูขุมขน ช่วยปรับผิวหน้าของเราให้เรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วย เอาจริงๆก็ได้ทุกสภาพอากาศเลยนะครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผม กดเข้าไปดูที่ตะกร้าต่อๆได้เลย หรือไม่ก็กดคอมเมนต์ครับว่าสนใจได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเก้งน้อยเข้าไปตอบเด้อ พูดไปพูดมาข้าวจี่ของเราก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สีสันน่ากินมากๆ หอมฟุ้งไปฮอดสามบ้านสี่บ้านเลยนะครับผม ฝีมือข้าวจี่ของเก้งน้อย พี่ๆทุกคนอยากให้เก้งน้อยทำเมนูอะไรนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เก้งน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ